สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 11 นาฬิกากับดิฉัน แคท อาทิตยาเบญจปักกันสักครู่ค่ะ บรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 จังหวัดเชียงรายเต็มไปด้วยความคึกคัก คาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า65%นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งที่ 6 และ 7 โรงเรียนบ้านศพคำ อำเภอเชียงแสนในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 จังหวัดเชียงราย บรรยากาศวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคัก สภาพอากาศปลอดโปร่ง ประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เช้าตรู่ แม้ว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดหีบเลือกตั้ง แม้จะมีความกังวลว่าประชาชนอาจออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อย เพราะอายุสภาเหลือไม่ถึง 1 ปีแต่บรรยากาศวันนี้สะท้อนให้ถึงความตื่นตัว คาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า65%โดยมีผู้สมัครจาก2พรรคใหญ่คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ชิงตำแหน่งแทนนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน อดีตสสพรรคเพื่อไทย ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนสถานะและตัดสิทธิทางการเมือง 10 ปี จากกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการงบประมาณในพื้นที่ ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ทั้งนี้หลังปิดหีบเลือกตั้งเวลา 17 นาฬิกาจะเริ่มนับคะแนนทันที คาดว่าจะทราบผลเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการในเวลา 20 นาฬิกา กำลังพลจิตอาสากรมทหารราบที่ 7 เร่งช่วยฟื้นฟูรื้อถอนซากปรักหักพัง ขนย้ายสิ่งของของบ้านเรือนร้านค้าประชาชน บนท้องถนนหนองห้องตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกน้ำชนเสาไฟฟ้าหักโค่นต่อเนื่องกว่า 50 ต้น เป็นระยะทางยาวกว่า 1 กิโลเมตร ส่งผลให้บ้านเรือนและร้านค้ากว่า 20 หลังคาเรือนเสียหาย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งรถกระบะคันดังกล่าวทำประกันภัยชั้น 3 ไว้ อีกทั้งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เข้าเกณฑ์การใช้งบเยียวยาของราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลช้างเผือก เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุจากมนุษย์ไม่ใช่อุบัติภัยหรือภัยธรรมชาติ ทำให้การช่วยเหลือต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะหน่วยงานทหารที่ลงพื้นที่อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง จึงได้รับคำขอบคุณจากชาวบ้านของกำลังพลกรมทหารราบที่ 7 มีจิตอาสาให้ความช่วยเหลือ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายเวลา 12 นาฬิกาทางช่องททบ5 กดหมายเลข 5 ค่ะ